เดี๋ยวกูดีใจเหมือนได้โบนัสอะ จ้าจ้าจ้าเอ๊ะ ปากกิ้งจกจู slow motion นะครับ จริงจริงโจ จ้าจ้าจริงจริงโจ โอเค ขวาแล้วก็ขวาแล้วก็ขวาใครเป็นแชมป์ใครเป็นแชมป์ใครเป็นแชมป์เตรียมตัวเตรียมตัวเอ้าใครขวางหน้าก็กระเป๋ายิงไม่นับยิงจุกยิงจุกยิง คนแพ้ต่อพอพร้อมแล้ว สามสี่อ่ะ สี่ไอ้ซ้ายแล้วก็ซ้ายอีกคะแนนเดียวเท่านั้น ห้าสี่สามสองหนึ่ง หนึ่งสองสาม อย่าเข้ามาทางกูสิ ไอ้เหี้ยมันแหละมันไอ้นี่
เกมในนั้นกูอยากจะให้
คูณร้อย สี่คูณร้อยเป็นแบบวิ่งผลัด
คอนเสิร์ต
เฮีย ลีน
เลียว ตาลอยแล้วกู
เอ็ม ยู ดี
เอ็ม ยู เลย เอ็กซ์บะ
เออเราอะสั่งกับเจ้าของร้านเราเรียกมาไหนไอ้แค่เอาออกมาให้ ใคร
เที่ยงคืนทีนึงนั่นแหละครับ
อ๋อ
สามสิบคนของเรานะครับ เริ่มมีการรู้แล้วว่าใคร เกิด
ไหวบอก
ไหว ปวดตีนนี่ดอก
กูเกิลค่ะ
ใครทำอ่ะพี่ทำเหรอ
ได้แล้วเอามือลง เอ็มจุ่ม กระเบลและ ลิงสุมาลามาเตอร์
หัวใจอายมันเรียกสองมือบนฟ้า
ชีวิตช่วงนี้ ชีวิตช่วงนี้นะจะโดนเจ็บยับนะเฮ้ย โดนท่าไหนโดนท่าไหนโดนท่าไหนครับ เฮ้ยเหมือนเดิมเออน่าจะเป็นท่านี้นะคะอันนี้คือของหกเก้าฮะ หกเก้าฮะเยี่ยมมาก
ประจวบคีรีขันธ์ หมุนตัวสารวันหมุนตัว หมุนตัวสารวันหมุนตัวหมุนตัว
เฮียโร่ เขาอยากกลับบ้านด้วยเฉย
วัวเลี้ยงน่ารักวัวเลี้ยง